สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินติดลำธารนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับพี่วรบอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม
นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับในความโดดเด่นเนี่ยพี่วรบคงจะเป็นในเรื่องของลำธารนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งลำธารตรงนี้เห็นพี่วรบบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะ
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไม่ต้องกลัวน้ำแห้งครับน้องต่อ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้มีลักษณะนะเป็นน้ำไหลแล้วก็ใสด้วยนะครับพี่ลบ
ใช่ครับ
เหมาะกับตั้งแคมปิ้งนะพูดถึงนะครับแล้วก็ทำสวนทำเกษตร พี่วรบครับซึ่งตรงนี้จะรัศมีของลำธารตรงนี้กว้างเท่าไหร่ครับพี่วรบ
รัศมีของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าเมตรเลยนะครับน้องต่อ
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดกับท่านผู้ชมแบบเต็มที่เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะครับแต่ซึ่งตอนนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับในเรื่องของลำธารนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมใช่ไหมพี่ลบขึ้นไปชมภาพมุมสูงนะครับแล้วก็ในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้ก่อนใช่ไหมพี่ลบ
ครับ แล้วมาลงเรื่องรายละเอียดกันครับ
ใช่ครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูงมาเป็นยังไงบ้างครับพี่วรบ
สวยมากครับน้องต่อครับที่ดินแปลงนี้ครับโอ้ติดลำธารยาวๆสามร้อยกว่าเมตรแล้วก็วิวภูเขารอบแล้วก็เป็นเนินหลังเต่าน้ำไม่ท่วมครับแปลงนี้
ครับผมแล้วซึ่งความพิเศษนะครับคือว่าติดทางสาธารณะด้วยกันเนี่ยทั้งหมดสองด้าน
ติดถนนสองเส้นเลยครับ
นะครับ ใช่ครับซึ่งตอนนี้เราอยู่บนถนนลาดยางครับพี่วรบ
ครับสามศูนย์ศูนย์แปดครับน้องต่อบ้านสนำมาบ้านหินตุ้มครับ
ครับผม ครับผมซึ่งเราก็จะมาจากตัว ตลาดบ้านไร่นะครับตัวตลาดอำเภอบ้านไร่จนมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็หกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
อำเภอบ้านไร่ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งตรงกันข้ามครับพี่วรบเป็นโรงเรียนใช่ไหม
โรงเรียนบ้านหินตุ้มครับน้องต่อแล้วถัดจากนี้ไปอีกประมาณ
ครับผม
หนึ่งจุดห้า กิโลเนี่ยก็จะเป็นอวตารรีสอร์ทแล้ว
ใช่ครับก็จะไปตรงนี้เลยนะเลี้ยวโค้งขวาไปเนี่ยมีป้ายสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่นั่นนะนะ
ถัดอวตารไปก็จะเป็นถ้ำเขาวงครับน้องต่อ
ครับผมถือว่าที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศทำรีสอร์ทนะครับทำโคกหนองนาทำโฮมสเตย์
ใช่ครับ เหมาะทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับแล้วเราก็มาเริ่มกันตรงนี้นะครับพี่วรบซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของนะครับเขาก็ซื้อนะครับในลักษณะของทางเข้านะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งนี้มีความกว้าง
ครับ อยู่ที่สิบเมตรครับน้องต่อ
ครับผม
แล้วก็อาสาจะถมดินเข้าไปถึงแปลงเนี่ยให้เลยครับ
ครับผมพอเข้าไปก็จะไปชนกับลำธารนะ
ใช่ครับ
พูดถึงครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเข้านะครับพี่วรบอ่าตรงนี้
ใช่ครับถ้าจะไปอวตารรีสอร์ทไปวัดถ้ำเขาวงเนี่ยต้องผ่านแปลงนี้แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับก็นะพูดถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้อย่างที่ว่านะครับเอกสารสิทธิ์ครับพี่วรบ
ครับ เป็นนสสามกครับน้องต่อ
ขนาดของแปลงพื้นที่
สิบไร่แต่
ครับผม
มีเนื้อที่แถมให้เนี่ยประมาณสามไร่เศษๆเลยครับ
ถือว่าเยอะมากนะครับพี่วรบ
ครับผม
แล้วเราก็เสนอขายในราคาไร่ละ หกแสน บาทครับพี่วรบ
ครับผม
ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ
แล้วที่ดินของเราในวันนี้นะพี่ลบถือว่ามีความสูงนะครับจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสองร้อยยี่สิบเมตร
น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ
ครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมกำลังที่จะเดินข้ามสะพานนะ
เป็น
อันนี้อยู่ในแปลงที่ดินใช่ไหมพี่ลบ
ใช่ครับตรงนี้เป็นในแปลงที่ดินครับแล้วก็
อ่าครับอ่าสักครู่ครับตากล้อง <laughs> ระวังระวังนิดนึง
ดีๆนะครับ
ครับผม อ่ะเราเดินข้ามฝั่งมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราแพนเราแพนกล้องเข้ามานะครับเนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหมครับที่ทางเจ้าของเนี่ยเขาซื้อเอาไว้นะ
<laughs> เดี๋ยวเดินทีละคนดีกว่าครับ ครับ ครับตรงนี้
แล้วก็มีลักษณะเป็นทางแล้วก็เข้ามาชนแปลงที่ดิน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ทำเป็นลักษณะ สะพานนะข้ามมานะครับ
เป็นสะพานไม้หมากอยู่ครับณปัจจุบัน
พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอ
คลองน้ำซับครับน้องต่อเป็นลำธารเล็กๆครับ
เป็น ครับผม
ซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปีเลยครับลำธารเส้นนี้ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีลักษณะเนี่ยมีลักษณะเป็นน้ำที่ไหลแล้วก็ใสด้วยนะ
ใสเลยครับ
ครับผม
ฝนตกมา สองสาม วันแล้วก็ยังใสอยู่ครับ
ครับพี่วรบครับอ่าที่ติดน้ำแบบนี้มีปัญหาน้ำท่วมน้ำหลากไหมครับ
แปลงนี้น้ำไม่ท่วมไม่หลากแน่นอนครับ
ครับผม
เพราะถ้าท่วมถ้าหลากเนี่ยเราจะปลูกพืชผลการเกษตรไม่ได้เลยครับ
ครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับแล้วก็มีความสวยนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คงจะเป็นในต้นต้นอะไรบ้างครับพี่วรบ
มีต้นหมากต้นมะพร้าวต้นไผ่ครับน้องต่อแล้วก็ผลไม้หลากหลายชนิดเลยครับ
ครับผม ก็ล้อมเลยนะพูดถึงล้อมแปลงที่ดินไว้เลยนะครับพี่วรบ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอย่างที่พี่ลบเกริ่นนำไปเนี่ยนะฮะก็เป็นวัดถ้ำเขาวงนะครับซึ่งถ้าเราจะไปวัดถ้ำเขาวงเนี่ยคือต้องผ่านตรงนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะห่างจากต้นไม้ยักษ์นะครับห้ากิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นตลาดเสาให้ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดแล้วใช่ไหมพี่ลบ
ใช่ครับเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวไป จับจ่ายใช้สอยเลยครับ
ครับผมหกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งจากตรงนี้นะครับกลับไปที่ตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ
ครับ
หกจุดห้า กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่แปดสิบกิโลหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสนใจเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ครับ
เอาละครับพี่ลบเรากลับเข้ากันตรงอ่าในส่วนไฮไลท์นะตรงนี้เป็นลำธารใช่ไหมพี่ลบ
ไฮไลท์ ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำตรงนี้มาจากไหนพอจะบอกได้ไหมฮะ
มาจากที่ถ้ำเขาวงเลยครับน้องต่อ
ครับผม
แล้วก็ไหลซึมมาเรื่อยๆซับ เอ่อโผล่ขึ้นมาตลอดผุดขึ้นมาตลอดครับ
ครับผม เนี่ยน้ำมีลักษณะน้ำเป็นน้ำที่ใสนะพี่ลบ
ครับ
แล้วก็ติดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นทางด้านของทิศเหนือนะแทบจะ เลื้อยไปเป็นลักษณะเหมือนแบบลำเขาเรียกอะไรนะลำธารเนี่ยนะครับโค้งไปโค้งมานะครับในแปลงที่ดิน
ทั้งทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกด้วยครับสองทิศเลยครับน้องต่อ
ครับ โอ้โหนะฮะก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมภาพมุมสูงไปนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับถือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเห็นตรงด้านนี้ไหมฮะ ต้นกล้วยครับพี่ลบเห็นต้นกล้วยไหมเดี๋ยวให้กล้องซูมไปนิดนึงนะครับผมจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ ที่โล่งๆเนี่ยเป็นแปลงของเราทั้งหมดเลยครับยาวไปถึงต้นกล้วยเลยครับแล้วลักษณะจะเป็นเนินหลังเต่าขึ้นไปครับน้องต่อ
ครับผม ครับผมณปัจจุบันนี้ปลูกอะไรอยู่ครับพี่ลบ
ปลูกข้าวโพดอยู่ครับน้องต่อครับ
ปลูกข้าวโพดนะฮะลักษณะของดินครับพี่ลบ
เป็นดินร่วนปนทรายเป็นดินดีๆเลยครับดินดำๆเลยครับ
ครับผมซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเราดูจากภาพประกอบในตอนนี้นะครับก็จะไปติดทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะพี่ลบ
อือฮึ ครับ
ซึ่งทางด้านนู้นจะมีความยาวเท่าไหร่ครับหน้าแปลงทางด้านนั้น
เอ่อ ยี่สิบห้าเมตรประมาณนั้นครับ
ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับก็เป็นถนนลาดยาง
ครับจะเป็นเป็นใช่เป็นเส้นสนามไปบ้านหินตุ้มเช่นกันเช่นเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นเส้นหลักทั้งสองเส้นเลยนะพี่ลบ
ใช่ครับ
เพราะว่าวันนั้นนะครับผมจะมาอวตารรีสอร์ทแล้วผมตั้ง Google ไอ้นะฮะตั้ง
ครับ
จี พี เอสมานะครับซึ่ง
จี พี เอส
จี พี เอส เนี่ยเขาก็พาผมมาทางด้านนี้นะ
จะพาเข้าด้านนู้นครับ
ครับผม
มันจะใกล้ตลาดมากกว่าครับน้องต่อ
อ่าฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมองเห็นวิวภูเขานะครับ
ครับเขาแหลมครับน้องต่อ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขาแหลมนะครับลักษณะเหมือนเขาฟูจิ
ครับ โอ้โหเหมือนใช่ครับประมาณนั้นเลย
ใช่ไหม ก็ ก็แหลมอยู่อันเดียวเลยนะครับสมชื่อนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นเขาแหลมนะฮะเป็นฟูจิบ้านไร่
ครับ
นะครับก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากได้ที่อำเภอบ้านไร่นะครับแล้วก็ปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับ
เหมาะมากครับ
ครับผมแล้วก็ทำรีสอร์ทหรือว่าจะทำสวนเกษตรอันนี้ก็ทำได้นะครับ
อือฮึ เหมาะทั้งหมดด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับผมแล้วก็ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นว่าช่วงนี้นะครับเขาก็นิยมมาทำสวนทำเกษตรทำบ้านพักตากอากาศมีรีสอร์ทขึ้นนะครับเป็นรีสอร์ทสวยๆน่ารักน่ารักนะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับพี่ลบ
ใช่ครับ เยอะเลยครับ ครับ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับทางด้านที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็อย่างที่ภาพประกอบแล้วก็ภาพในตอนนี้นะครับก็ ลักษณะของแปลงที่ดินนะครับทางด้านของทิศเหนือนี่ก็จะมีลักษณะโค้งไปโค้งมาตามลำธารนะครับแล้วก็ติดทางสาธารณะด้วยด้วยกันทั้งหมดสองด้านเป็นที่ที่น่าซื้อนะครับน่าพัฒนา
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับผม
พี่วรบมีอะไรที่จะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการหาที่ ทำเป็นบ้านพักตากอากาศอะแนะนำแปลงนี้เลยครับ
ครับผม
น้องต่อ
ฮะ
ซึ่งใกล้แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เนื้อที่กำลังพอเหมาะเลยนะฮะแล้วก็มีที่งอกแถมให้ด้วย
ครับผม
ราคานี้ก็ถือว่าเหมาะสมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมฝากท่านผู้ชมกดติดตามไว้ด้วย
ครับผม
แล้วก็ไปกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับติ๊งติ๊งติ๊ง
ครับผม กดถูกใจให้นิดนึงเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันครั้งหน้านะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของรายละเอียดถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหรือจะเป็น
ครับ ครับ
ไลน์กดเข้าอัตโนมัติทางด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับผม
ส่วนวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ผมวันลบสวัสดีครับ